สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดภูเก็ต ที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ยอดผู้ป่วยสูงขึ้นทุกวัน การแก้ไขปัญหามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบูรณาการร่วมกัน สำหรับในเขตเมืองกะทู้ก็เช่นกัน ได้มีการผนึกกำลังต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อให้ชาวในทูพ้นภัยจากไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า โดยเทศบาลเมืองกะทู้ได้ผนึกกำลังเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในการปฏิบัติการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ ในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของชาวในทู ทั้งการตรวจคัดกรอง การสอบสวนโรค และการเฝ้าระวังดูแลประชาชนอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง โดยเฉพาะการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ และเน้นย้ำความร่วมมือของประชาชนในการป้องกันตนเอง และปฏิบัติตนตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
โอ้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ พอทราบข่าวนะครับแล้วก็จังหวัดก็ได้มีประกาศในเรื่องต่างๆ นะครับ เราก็ได้มีมาตรการนะครับในการตรวจ ในการเฝ้าระวังในการดูแลนะครับผู้ที่กลุ่มเสี่ยงหรือผู้ที่ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็ได้บูรณาการร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนในการ แจ้งประชาสัมพันธ์ ให้กับผู้กลุ่มเสี่ยงนะครับหรือใครที่มีอาการมีไข้มีไอมีเจ็บคอนะครับก็ให้รีบมาหาหมอนะครับ แต่ช่วงนี้มาตรการในขณะนี้นะครับหลังจากรัฐบาลได้ประกาศใช้ พรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็ ทางเรานะครับก็ได้ถือปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดเพราะจังหวัดเองก็ได้มีประกาศมีมาตรการต่างๆ ส่วนมาตรการอย่างอื่นนะครับในการเอ็กซเรย์เราจะเดินเคาะประตูบ้าน ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเพื่อที่จะไปพบปะท่านในการ วัดอุณหภูมิของท่านในการดูแลท่านนะครับ ถ้าเราไป วัดอุณหภูมิท่านใดที่มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถือว่าท่านก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ถ้าท่านมีไข้ด้วยมีไอมีเจ็บคออย่างนี้ เราก็จะส่งท่านไปโรงพยาบาล นะครับ เพื่อตรวจหาอาการต่อไป แต่ถ้าท่านมีอาการเสี่ยงหรือมีอาการที่ติดเชื้อ เราก็จะนำท่าน ไปกักตัวไปส่งโรงพยาบาลหรือกักตัวในสถานที่ควบคุมนะครับ ที่ทาง เทศบาลได้จัดไว้ให้ อันนี้ก็คือเป็นมาตรการต่างๆนะครับ ที่เรา อำเภอกะทู้ได้รับ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการดำเนินการในเขตพื้นที่ของเราที่ผ่านมาครับ
ผมพันตำรวจเอกกิติพงศ์คล้ายแก้วนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทู้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า นะครับที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะครับทางสถานีตำรวจภูธรกระทู้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ หลังจากที่มีนะครับการแพร่ระบาดเนี่ยเราก็ได้มีการ จัดระเบียบของโรงพักนะครับซึ่งหน่วยงานของเราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ ต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนในเขตตำบลกระทู้นะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาติดต่อและความปลอดภัยของข้าราชการตำรวจสภ.กระทู้นะครับเราเลยจัดให้มี การดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับตามคำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างเช่นเรามีการจัดให้มีอ่างล้างมือนะครับมีสบู่ไว้สำหรับล้างมือนะครับก่อนที่ท่านจะเข้าไปติดต่อราชการด้านในสภ.นะครับเรามีการจัดเจลล้างมือนะครับเจลเช็ดมือนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องจะเข้าไปใช้บริการภายในสถานีตำรวจนะครับรวมทั้งเรามีการดำเนินการในเรื่องของ Social Distancing นะครับมีการจัดระยะห่างในการนั่งของผู้มารับการแจ้งความนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางสถานีตำรวจภูธรกระทู้นะครับก็มีการดำเนินการในทุกๆส่วนตามที่ได้รับคำแนะนำมานะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าท่านมาที่สภ.กระทู้แล้วท่านได้รับความปลอดภัยในเรื่องของเชื้อไวรัส โคโรนานะครับหรือโควิด สิบเก้า ครับ ในส่วนของทาง ความร่วมมือนะครับกับเทศบาล เมืองกระทู้นะครับโดยท่านนายกชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับในการนำยาฆ่าเชื้อนะครับมาฉีดพ่น ภายในสถานีตำรวจภูธรกระทู้ทั้งบริเวณด้านในและด้านนอกนะครับ รวมกระทั่งได้ฉีดยานะครับบริเวณรถยนต์หลวงนะครับ ที่ใช้บรรทุกผู้ต้องหานะครับหรือรถยนต์สายตรวจของเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับทุกคันนะครับและในขณะนี้เนี่ยท่านนายกชัยนันท์สุทธิกุลนะครับได้ประสานมาในกรณีขอความร่วมมือนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยได้ขอความร่วมมือนะครับได้กรุณาสวมแมสสำหรับความห่วงใยของสถานีตำรวจภูธรกระทู้นะครับก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าขอให้ท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมแมสนะครับเมื่อท่านออกไปติดต่อพบปะผู้คนด้านนอกหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติตามมาตรการ Social Distancing นะครับการเว้นระยะห่างกับบุคคลนะครับสองอย่างนี้ขอให้ท่านช่วยกันดำเนินการด้วย รวมทั้งนะครับสุดท้ายอยากฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับขอให้ท่านอยู่กับบ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อทำให้ตำบลกระทู้ของเราปลอดจากเชื้อไวรัสโคโรนาครับผม
สำหรับโรคโควิด สิบเก้า สามารถติดต่อจากคนไปสู่คนได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกัน ทำงานใกล้กัน มีการพูดคุยสัมผัส หรือใช้สิ่งของร่วมกัน เทศบาลเมืองกะทู้จึงขอเน้นย้ำกลุ่มเสี่ยง ประชาชน เรื่องมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม งดกิจกรรมที่ไม่จำเป็น ไม่เข้าไปในที่ชุมชน ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา หมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อหยุดการกระจายเชื้อไปสู่บุคคลอื่น คุณอยู่บ้านเพื่อชาติ เราทำงานเพื่อคุณ เทศบาลเมืองกะทู้ขอความร่วมมือประชาชนชาวในทูงดออกจากบ้าน และหากจำเป็นต้องออกจากบ้าน ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท เพื่อป้องกันการแพร่กระจายโรค และลดการแพร่ไปยังคนอื่น